สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Content Warning เกมที่จะพาเราทุกคนนะฮะไปสำรวจโลกเก่า และเราอยากเป็น ยูทูบเบอร์เอ้ย พูดได้ปะวะ <laughs> ไม่ทันละ เราอยากเป็นคนดัง เราต้องไปถ่ายคลิปน่ากลัวน่ากลัวสุดแสนประหลาดในโลกเบื้องล่างกัน และเราก็เอามาลงในโลกออนไลน์เพื่อให้เราเป็นไวรัล ภารกิจของเรามีเพียงแค่นี้ เรามีเวลาแค่ สาม วัน ทำยังไงก็ได้ให้ยอดวิวถึง สามพัน วิว รับทราบนะครับทุกท่าน
ก็ทราบครับ
ทราบค่ะนะไปลุยเลยแล้วกัน ชิล
กลับไปนอนได้ไหม
สามพันวิวเลยเหรอ
เดี๋ยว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 กลับไปนอนแล้วเหรอ โอ้เกมยังไม่ทันเริ่มเลย
แต่ว่าก็ต้องถ่ายผีหลายๆตัวนะ
เฮ้ยเกมนี้มีผมมีผีอะไรไม่มี เออ จริงนะแชท ผมไม่เคยหลอกคนดูนะฮะอันนี้ เรียบร้อย get ready เฮ้ย ชิบหายแล้ว
โอ้
ลืมหยิบไฟฉาย ไม่หยิบอะไรมาเลย <laughs> โอเค
อ๋อ
ยังได้อยู่ใช่ไหม อยู่ไหนวะไฟฉายนี่ไงขอโทษนะฉันลืม เริ่มเกมมาก็โป๊ะเลย แต่คนที่ชื่อเต้นี่ก็พูดไม่ไว้ใจละ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมเนี่ยว่าจริงใจตลอด ทำไมแชทพูดผมแบบนี้ ไม่ได้นะ แชทนะ <laughs> ไปโอเค
ไปไปเดินเรียงคิวไป
ไปทางไหนกันเดี๋ยว
ยังพอมองเห็น
ทางนี้
นี่ไง
อยู่นะ
ถ่ายแต่ตรงนี้อ้าใครชนวะ
เออเปล่านะเปล่านะ
ผมประหยัดไฟแล้วนะ
เหมือนกันยังไม่ได้เปิดเหมือนกัน
ส่องไฟให้ผม
ดูนี่สิครับ พื้นที่โลกเก่า ของพวกเรา โอเคไป
ต้องมาต้องพลาดเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ เชี่ยอะไรวะ
ถ่ายทันไหมอ่ะ
ยังไม่ทันถ่ายเลย
อะไรวะ
อ้าว
แล้วมันไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่ผมตกด้วย
แมงมุม
บ้าบอจำสกงจำสแกนอะไรไม่มีนะเมื่อกี้นี่คือก็มาแบบน่ารักน่ารักนะเมื่อกี้ โอ้แชท
ไปไหนแล้วอะ
ถ่ายเยอะก็ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวไม่เต็ม
ขึ้นข้างบนไหม ขึ้นข้างบนไหม
ค่อยขึ้น
ชาดันชาดัน
มันสว่างไปไหมเนี่ยหมายถึงว่านี่ตั้งค่าให้มันสว่างเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
เฮ้ยผมเห็นผมผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
มะมามะมา
ไหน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 
นี่นี่ถ่าย
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
นี่นะ
เฮ้ยแมงมุมแมงมุม
สไปเดอร์แมน
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยออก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 
ถ่ายทันได้ไหม
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ถ่ายอยู่ วิ่งแล้ว
โอ้ shit โอ้ shit โอ้ no
ลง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 ไปรถไปที่ยานเลยไป
มีหนูมีหนูมีหนู
เต็มแล้วเมมเต็มแล้ว
เต็มแล้วเหรอเต็มแล้วเหรอกลับดีกลับดี
เต็มแล้ว
มาแล้วมาแล้วโอ้โหโอ้โห
มือใหม่หัดทำ เช็ด
โอ้อะไรอะไร
สี่คูณร้อยสี่คูณร้อยเร็ว
ไปแล้วไปแล้วเมมเต็มก็กลับ
สุดใต้ลงสุดใต้
เมมเต็มก็ตับดิกลับดิ
สุดใต้ ไปกลับเลยเปียวโต
อ่าเป็นไงบ้าง
โอ้โห
โอ้โห
มันดังรัวๆเลย
กลับสักทีขอโทษ
ไปโยนกล้องเข้าไป
มันมันเห็นแค่ตัวเดียวยอดวิวมันจะน้อยไปไหมอะ
น่าจะน้อยนะประเด็นคืออย่างนี้มากกว่า
อี
ไม่มันเต็มไวมากเลย
ใช่เหรอ
ถ่ายเล่นไงเมื่อกี้
เราไปดูผลงาน
เพิ่งเล่น
อ่ามีเรา
กันดีกว่า
เหมือนผ่านไปแล้วหนึ่งเดือน
มีเวลาตั้งสามวันกลัวนะ
ก็จริง ไปเราไปดูผลงานของพวกเรากันดีกว่า
มาดูการถ่ายทำครั้งแรกของพวกเราอ่า
ด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Content Warning เกมที่จะพาเราทุกคนนะฮะไปสำรวจ โลกเก่า และเราอยากเป็น ยูทูบเบอร์เอ้ยพูดได้ปะวะ <laughs> ไม่ทันละ เราอยากเป็นคนดังเราต้องไปถ่ายคลิปน่ากลัวน่ากลัวสุดแสนประหลาดในโลกเบื้องล่างกัน และเราก็เอามาลงในโลกออนไลน์เพื่อให้เราเป็นไวรัล ภารกิจของเรามีเพียงแค่นี้ เรามีเวลาแค่สามวันทำยังไงก็ได้ให้ยอดวิวถึง สามพัน วิว รับทราบนะครับทุกท่าน
โอ้โห รับทราบครับ
สำคัญ
ไม่
ลุยเลยแล้วกัน
ไม่เยียนีโอ
ชิว
NOVA อีทเวลี่ลาวเสียงดังมาก
ใช่
เอาไปผม
อะไรไม่ได้เปิด
ดูนี่สิครับ พื้นที่โลกเก่า ของพวกเรา
ไม่ใช่ผมตกด้วย
แล้วมันไปไหนอ่ะ บ้าบอจำสกงจำสแกนอะไรไม่มีนะเมื่อกี้นี่คือก็มาแบบน่ารักน่ารักนะเมื่อกี้ โอ้โหแชท
ไม่ไหนแล้ว ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วพี่พี่ถ่าย
ไหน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 
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
ข้างหน้าน่ะ
เฮ้ยแมงมุมแมงมุมโอ้โห
สไปเดอร์แมน เอ้
อุ้ยอุ้ย
ยออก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 
ถ่ายทันได้ไหม
ถ่ายยก
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
วิ่งแล้ว
โอ้ shit โอ้ shit โอ้ no
ไม่
ลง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 ไปรถไปที่ยานเลยไป
ว้าว
เจ็ดร้อยยี่สิบวิว
อุ้ย น้อยอ่ะ
เกมน่ารักแน่นะวิแน่นอน
เอาเสียไปละ
กูคิดว่าแบบมันจะอัดเสียงเราด้วยนะเนี่ยของโคตรดีเลยว่ะ
เกียร์
หนึ่งร้อยแปด ดอลลาร์ เสียงพี่เต้เบามากจริงป่ะเนี่ย น่าจะไกลไมค์ไปหน่อยเวลาพักผ่อนกันดีกว่า นอนกันเถอะพวกเรา
กดสลีปอ่ะ
คุณเจอ่านแชทผมหน่อยคุณเจ
โอ้ย เกมดีนะเกมดี
ตอนแรกก็เจ็ดร้อย
เฮ้ยปกปอกเขาเป่านกหวีดแล้วเฮ้ย อารุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน
โอเค ถึง เฮ้ย มันมีคนนอนไม่ตื่นอ่ะ เฮ้ยตื่นเฮ้ย
หืมอ๋อ
เออ แม่งเลย
ดูไม่ออกเลยอะ
สีฟ้าสองตัวทำไม
ไป มีไอเทมไม่ซื้อไหม
จะซื้อเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าไม่รู้อะไรจำเป็นแต่
พี่เก็บตังค์ไว้ไหน
ซื้อของตรงนี้
ไม่ต้องซื้อก็ได้มั้ง
ร้อยแปด
มีอัพถังออกซิเจนปะล่ะ
ไม่น่ามีนะออกซิเจนอ่ะ
โอ้มีแต่แพง
แพงเกิน ไปเราไปต่อคืนต่อไปกันเลยดีกว่า
นี่นะครับชมหน้าผู้ท้าชิงของเรา
Let's go ทุกคนหยิบอาวุธเตรียมให้พร้อม ทางไหนมีสองทางให้เลือกนะ ทางนี้แล้วกันทางนี้สว่างสุด
ๆโอ้ ไปข้างล่างไหมอะ ลงแล้วเหรอนะ
โอ้ ลงล่างเหรอ
โอ้ไม่น่าได้ มันต้องโดดอะ
ต้องโดดไม่เอาแล้วกัน โอ้นี่ต้องเดินดีๆเลยนะเนี่ย
ทางนี้อะ เฮ้ย ไม่มันสีแดง
เจอแล้วอ่ะ
เจอแล้วเหรอไวจังอะ
อืม
ไม่มีนะ เอออะไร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 
อ๋อ
หายไปไหนคนนึง
ฮะ อ๋อตกเขาตกเขาตก
อ้าว
เขาร่วง
แล้วกล้องอ่ะ
ลงไม่ได้เหรอ
ชิปหายละ
ที่ไหนอะ
อ่าถ้าระหว่างนี้คือ
ลงไปได้ไหมเหรอ
ก็ต้องหาทางลงแบบค่อยๆลงปะมันต้องตายแล้วมั้งเนี่ยลึกขนาดเนี้ย
รอดอยู่มั้ง
รอดใช่ไหมได้ยินเสียงอยู่นี่รอดอยู่รอดอยู่แต่ หาทางไปเจอกันยังไงก่อนประเด็น
จะลงไปยังไงอ่ะ เฮ้ยมันลงไปได้อยู่นะ
หมายถึงโดดลงไปแล้วไม่เจ็บเงี้ยเหรอ
ตรงไม้
อ๋ออ๋อ
นี่ไงเขาขึ้นมาแล้วเขาขึ้นมาแล้ว
เอ้ย อยู่ไหนอะ
นี่ ไม่ของเรา
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
อยู่ดีก็ร่วงไปข้างล่าง
โอเคโอเค
ไปไหนต่อดิ
ไม่มีอะไรแล้วนะ
ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรข้างล่างลงไปเมื่อกี้มันไม่มีอะไรเลย
ครับไปต่อไป
ไปอีกทางไป
นี่ โอ้ไม่ได้อะ
อันนั้นไม่ใช่อะมาเนี่ยมาเนี่ย
ทุกคนวิ่งกันแบบว่าแบบไม่ห่วง stamina เลยอะ เจอมาวิ่งไม่ทันทำไงนี่ เปิดไฟฉายตลอดไม่ได้หรอมันลุ้นเกิน มันแบตจะหมดเอาวะดิเอามามาเปิดตลอดก็เปิดตลอด
เปิดเท่าที่จำเป็นพอไม่ใช่
อันนี้สว่างอยู่ โอ้โห ว่างจังวะที่ไหนวะเนี่ย ถ้าเป็นสถานที่จริงๆนี่แถวนี้มัน อุโมงค์ได้ไหมแต่ว่า อุโมงค์รถไฟใต้ดินอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ผมเหมือนจะหมดเลย
ตันตัน
แล้วก็ไปฝั่งนี้ มาถ่ายทำคอนเทนต์นะครับจะเจอไม่เจออะไรเลยไม่ได้นะ เหมือนโรงงานร้างเงี้ยเหรอ โหแต่เป็นโรงงานที่น่าจะ
เจอทางเจอทาง
รวยจัด
มีไฟฉายเอ้ยไฟฉายมันหมดแล้ว
ๆระวังอยู่นะตรงนี้น่าจะไม่เป็นไรมั้ง
จะไปทางสีฟ้าหรือทางธรรมดาเนี่ย
สีฟ้าไหมดูแปลกตาดิ
ใครเอ้ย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 
โอ้ยอะไร
เอา
เอ้ย
อะไร
ไฟฉายผมไหม
โอ้ยโอ้ย โอ้ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไงอะ
เอ้ามันกับดักปะมันเป็นหมุนหุ่นยนต์นี่ เอาทำยังไงอ่ะ
ต้องแก้ไงอะ
เออมันแก้ไงอ่ะ
ไม่รู้เลย
หยิบอะไรจับนี่ได้ปะช่วยได้ปะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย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 
อ้าวกำลังจะเกิดอนามัลีครับตอนนี้
ตัวอะไรตัวอะไรอ่ะ
เอาไม้เพื่อโดนเผาหมดแล้วไปไปวิ่งวิ่ง
อุ้ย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 
เฮ้ย
วิ่ง
ไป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 
โอ้โห
อุ้ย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 
วิ่งเลยสี่คนร้อยสี่คนร้อยสี่คนร้อยทุกคนสี่คนร้อย
โอ้โห ตัวแม่ง
ทางออกอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มาเนี่ย
อู้
นี่มาเนี่ยแตกหนึ่ง
<laughs> อย่าอะไรวะ โห ไม่ไม่น่าเจออะไรขากลับแล้วมั้งไปเถอะ
เราเหลือผู้รอดชีวิตอยู่สามคนนะครับตอนนี้เราก็จะกลับไปบนพื้นโลกของเราอีกครั้งหนึ่ง เจอกันตัววิดีโอตัวหน้า
เฮ้ยมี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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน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 มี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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไปปิดตู้ปิดตู้
ปิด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 อุ้ย
วู้ เกือบแล้วพี่แม่ง
เชี่ย เชี่ย หลอนจัด เขาว่าอะไรแดงๆวะเมื่อกี้นี้หันไปเจอเอ้าเฮียใครวิ่ง
สะดุ้งอ่ะ
อ่าโดนหักเงินสิบเอ็ดบาทโถ่เอ้ย
มัน อะไรวะไม่รู้อะมัน
โดนหักเงินต้องฟื้นคน ใช่ไหม
อืม
ใช่
เราต้องไปนอนก่อน ไป
อยากดูก่อนนะดูก่อนไม่ได้เหรอ
ดูก่อนได้มันต้องดูก่อนได้ดิต้องดูก่อน
จะถึงไหมอ่ะ
พี่เต้เกือบเป็นแค่ชื่อบ้าบอ ระดับนี้ไม่มีภาพครับ
โอ้ยเน็ต
เนี่ยไม่ใช่ เอส ดี ก็เงี้ยโคตรช้าเลย
คนอื่นเกือบอ่ะ แต่แบบผมอะแตกอ่ะ
คอมก็กากคนก็กากตอนเนี้ย ไปรอในห้องแล้วกัน
เอ้ยบักแดกแล้วเหรอ
พี่เชิญมาหน่อย ห้าแสน
อ้าว
ไลฟ์
หลุด
ห้าหมื่นห้า
นานจังวะ
หลุดหลุด
พันสามร้อยห้าสิบสาม
หลุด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 น้องเจหลุด เชิญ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 
เน็ตสุดยอด
ห้าหมื่นอ่าแสนเจ็ดหมื่น
อ้าวมันไม่ได้แผ่นนะ
เฮ้ยเชิญไม่ได้อ่ะ
เอ้า
ไม่ได้แผ่นอะ
มันขึ้น มันขึ้นออฟไลน์อ่ะมันเชิญไม่ได้อ่ะ
จบ
พี่เชิญ
ใครหลุดอะ
จบจบ
ผมหน่อย
เชิญไม่ได้จริง
หลุดสองเลยเหรอ
หลุดเอาหลุดสองเลยเหรอ
ไม่รู้อะ
อืม
เหลือแค่สอง
เอา เริ่มใหม่ไหมงั้น
แล้ว แผ่นซีดีมันก็ไม่ได้ด้วยโอ้โหได้
ได้หมด มันมันเหมือน
แผ่นซีดี
ช็อตเด็ดเยอะมาก
แบบ
แผ่นซีดีก็เออตอนเนี้ย้
เลยเมื่อกี้โอ โอ้โหแผ่นช็อตเด็ดเมื่อกี้มัน
เราอยากดูก่อนอ่ะอยากดูได้ไหมว่าได้กี่วิวดู
เซ็ง
ดูไม่ได้อ่ะดิมันไม่แผ่นมันไม่ออกอ่ะ
ก่อนได้ปะ
น่าจะบั๊กเพราะว่าคนไม่อยู่
ไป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 เริ่มใหม่ปะ
เริ่มใหม่ไหมเริ่มใหม่ไปเริ่มใหม่ไป
เริ่มใหม่ปะ
A few moments later.